สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกันย์ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kanda Payakorn วันนี้มาส่งต่อพลังงานดีๆ กับการเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ เตรียมรับความโชคดีที่กำลังจะเข้ามาหาคุณแบบไม่คาดฝัน จะมีความโชคดีเรื่องใดเกิดขึ้นกับคุณบ้าง เดี๋ยวมารับฟังไปพร้อมๆกันเลย ซึ่งเป็นการทำนายดวงโดยรวม ไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่ง คำทำนายก็อาจจะตรงไม่ตรงก็ได้ รับฟังอย่างมีสติ ฟังเป็นแนวทางก็พอนะคะ สิ่งไหนดีก็รับกลับไป เพื่อเป็นการสร้างกำลังใจ อะไรที่มันไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไป อย่าเก็บเอาไปคิดมากนะคะ อย่าไปเครียด เพราะสุดท้ายแล้วชีวิตจะดีไม่ดี อยู่ที่การกระทำของตัวเราเอง ใครทำอย่างไรได้อย่างนั้น เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ จะใช้ไพ่ทั้งหมด2สำรับนะคะ รับฟังอย่างมีสตินะคะ ฟังเป็นแนวทางก็พอ ใบแรกนะคะ 10 ไม้เท้า อาจจะเหนื่อยหน่อยนะคะ แต่เชื่อเลยว่าน่าจะส่งผลดีแน่นอน อัศวินถ้วยนะคะ High Priestess นะช่วงนี้เซนส์แรง ลางสังหรณ์แม่นยำนะคะ 3 ดาบ ไพ่ซันนะคะ ชีวิตอาจจะยากลำบากก่อนนะ แต่สุดท้ายแล้วปลายทางก็จะมีความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่เกิดขึ้นนะคะ ในบางครั้งเราอาจจะมีอุปสรรคปัญหาให้คุณต้องเผชิญ ก็อย่าได้ท้อนะ จงต่อสู้ฝ่าฟัน ก็จะทำให้คุณผ่านพ้นสิ่งไม่ดี แล้วก็จะได้พบทางสว่าง ทางที่เหมาะสมกับตัวคุณมากขึ้น บางท่านมีโอกาสได้เจองานที่ดี เจออาชีพที่ทำแล้วเฮง ทำแล้วปังก็ได้นะคะ ความโชคดีนะในเรื่องของการทำงาน หรือการประกอบอาชีพต่างๆ ก็กำลังจะบังเกิดขึ้นกับชาวราศีกันย์แล้วนะคะ ไพ่สตาร์จะสมหวังในสิ่งที่คุณปรารถนานะคะ ไพ่สี่ถ้วย ในบางครั้งเราจำเป็นต้องตัดสิ่งที่ไม่ดีออกไปจากชีวิตบ้าง อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ดี สังคมที่ toxic ต่างๆนะคะ อะไรก็ตามที่มัน เหนี่ยวรั้งความก้าวหน้าความสำเร็จของเรานะหรือเป็นสิ่งที่มันทำให้เรารู้สึกแย่ เราก็ต้องตัดสิ่งนั้นออกไป แล้วก็ไป อยู่ในที่ที่มันมีความสุข ทำให้เราเห็นคุณค่าในตัวเรามากขึ้นก็ได้นะคะ ไพ่8ไม้เท้า King of Cup นะคะ มีเกณฑ์นะได้ตำแหน่งได้รับการยอมรับมากขึ้นนะคะ หรืออาจจะเป็นรางวัลของขวัญล้ำค่านะที่จะได้รับในช่วงระยะเวลานี้ อาจจะเป็นของขวัญเซอร์ไพรส์นะที่คุณกำลังจะได้นะคะไพ่6ไม้เท้า คุณกำลังจะได้รับความสำเร็จที่คุณรอคอย สิ่งที่คุณเพียรพยายามทำมาอย่างยาวนานกำลังจะประสบความสำเร็จแล้วนะคะเนี่ยถ้าคุณไม่สู้ยอมแพ้ตั้งแต่ตอนนั้นนะความสำเร็จมันก็คงจะเกิดขึ้นได้ยาก อาจจะเป็นข่าวดีเรื่องของการทำงานนะคะทำงานสำเร็จปิดจ็อบปิดโปรเจกต์ได้ ได้รับโอกาสดีๆในการแสดงความรู้ความสามารถ ถ้าเป็นงานเกี่ยวกับราชการนะคะ งานราชการทำงานรัฐวิสาหกิจต่างๆ อาจจะเป็นข่าวดีเรื่องของการปรับตำแหน่ง การโยกย้ายที่มันเป็นไปตามที่คุณหวังเอาไว้ก็ได้นะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง งานของคุณอาจจะมีความท้าทายมากขึ้น ยากขึ้นนะคะ แต่ก็เป็นการได้ challenge นะความสามารถของเราทำให้คุณได้เค้นศักยภาพออกมาได้อย่างเต็มที่นะคะ ดังนั้นถ้าเราเจองานยาก เจองานที่เราอาจจะไม่เคยทำอย่าเพิ่งสรุปว่ามันยากเราทำไม่ได้ อะไรก็ตามแต่ถ้าเรามีความตั้งใจมีความพยายามสามารถสำเร็จได้นะคะ ก็จงเชื่อมั่นนะในตัวคุณเชื่อมั่นใน ศักยภาพความสามารถของตัวคุณไว้นะคะ ก็มีเกณฑ์นะที่จะสมหวังดังที่คุณปรารถนาด้วยนะคะ มีดวงของการได้รับความเมตตาอุปถัมภ์ที่ดีมากๆ ทำอะไรมักมีคนคอยให้กำลังใจคอย support นะคะ เหมือนเราเสนออะไรไปมีคนเห็นด้วย มีคนหยิบยื่นนะความช่วยเหลือหยิบยื่นกำลังใจที่ดี อาจจะเป็นคนรอบข้าง เป็นคนในครอบครัว เป็นเพื่อนมิตรสหายนะที่คอยช่วยเหลือซึ่งกันและกันดีมากๆ มีคนมาใจดีกับคุณมากขึ้น อย่างที่ไม่เคยมาก่อนก็ได้นะคะ อาจจะด้วย คุณเป็นคนที่มีจิตใจอบอ้อมอารีเข้ากับคนได้ง่าย มันก็เลยเหมือน มีคนอยากเข้ามารู้จักกับเราสนใจเรามากขึ้นนะคะ หรืออาจจะด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตนนะที่มันจะช่วยสร้างเสน่ห์นะคะทำให้มีคนอยากเข้ามาทำความรู้จักกับเรามากขึ้น แล้วก็อาจจะมีข่าวดีในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ด้วยนะ โดยเฉพาะคนโสดนะคะ อาจจะได้รู้จักกับใครสักคนหนึ่งที่ถูกใจเรา เป็นคนที่อาจจะมีโปรไฟล์ที่ค่อนข้างดีนะคะ มีหน้าที่การทำงานที่ดี หรืออาจจะเป็นคนในแวดวงสังคมที่คุณทำงานอยู่ก็ได้ เป็นเพื่อนร่วมงาน เป็นคนที่ ต้องติดต่อเจรจาเรื่องงานอยู่บ่อยๆ แรกๆก็อาจจะเป็นแค่เพื่อนร่วมงาน แต่พอประสานงานกันไปนะคุยกันไป ก็มีความรู้สึกที่ดีต่อกันทีละเล็กทีละน้อยนะคะ ก็ก่อเกิดเป็นมิตรภาพที่ดีนะที่มันมากกว่าคำว่าเพื่อนนะก็มีเรื่องของความรักเกิดขึ้นทำให้หัวใจคนโสดนะพองโต มีชีวิตชีวา มีความสดใสขึ้นมาโดยทันทีนะคะ อาจจะมีความโชคดีนะเกี่ยวกับความรักดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นในช่วงระยะเวลานี้นะคะ เป็นดวงชะตาที่กำลังจะดีขึ้นเรื่อยๆ อะไรที่มันติดขัดนะมันก็จะราบรื่นมากขึ้น ปัญหาคาราคาซังต่างๆ มันก็กำลังจะคลี่คลายในทางที่ดีขึ้นด้วยนะคะ หรืออาจจะเป็น ช่วงเวลาของการเก็บเกี่ยวความสำเร็จนะเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ต่างๆ ที่คุณสมควรจะได้รับนะคะ อะไรที่เหมือนจะสิ้นหวังไปแล้ว หมดหวังไปแล้ว อยู่ๆมันก็กลับมีความหวังขึ้นมาอีกครั้ง ก็ขอให้คุณจงมีความหวังในทุกๆเรื่อง แม้บางเรื่องมันอาจจะดูยากเสียเหลือเกินนะคะนะดูริบหรี่เป็นไปไม่ได้ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้นะย่อมเป็นไปได้เสมอ ถ้าคุณมีความพยายามมากพอ มีความตั้งใจที่มากพอนะก็มีเกณฑ์ที่จะสมหวังอย่างที่คุณปรารถนาด้วยนะคะ แต่เราก็อย่าท้อกับความเหน็ดเหนื่อย เราอาจจะต้องทำมากกว่าคนอื่น ต้องเหนื่อยมากกว่าเขานะคะ แต่เชื่อเถอะว่ามันจะเกิดความโชคดีในเรื่องของการทำงานในเรื่องของความสำเร็จนะคะนะอาจจะด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะเล็งเห็นในความมุ่งมั่นตั้งใจ โชคชะตาเป็นใจ ก็เลยทำให้ทุกอย่างมันดูราบรื่นมากขึ้นก็ได้นะคะ หรือสำหรับใครที่อาจจะต้องแบกรับภาระหน้าที่ต่างๆมากมาย คนเราพอยิ่งโต มันยิ่งมีภาระหน้าที่เพิ่มมากขึ้น ถ้ามองในแง่ดี มันก็จะเป็นสัญญาณดีๆ ที่จะบ่งบอกว่าชีวิตคุณกำลังดีขึ้นกำลังเติบโตมากขึ้นนะมันก็ต้องเหนื่อยขึ้น มีภาระมากขึ้นตามไปด้วยนะคะ มองในมุมบวกจะดีกว่าหรือถ้าเป็นภาระหน้าที่ที่มันอาจจะไม่ใช่หน้าที่ของเราหรือภาระที่เราควรจะไปแบกรับนะเราก็ต้องวางมันลงบ้างนะคะ จะไปแบกรับในทุกเรื่องนะมันจะเหนื่อยเปล่าๆนะคะ ถ้าเรารู้จักการปล่อยวาง รู้จักการ ละทิ้งนะกับสิ่งที่มันไม่ได้จำเป็นกับชีวิตของเราเนี่ยมันจะทำให้คุณรู้สึกโล่งใจเบาใจลงมากขึ้นนะคะ แบกรับเท่าที่เราไหวไม่ไหวก็อย่าฝืนนะคะ บางทีการเป็นคนดีที่มากเกินไป มันก็อาจจะส่งผลเสียนะกับตัวคุณได้ อะไรที่มันสามารถปฏิเสธได้ก็จงปฏิเสธไปนะคะนะถ้าเราไปรับในทุกเรื่องนะมันจะเหนื่อยเปล่าๆนะคะ บางทีภาระคนอื่นก็อาจจะเป็นภาระของเราโดยที่เรา อาจจะลำบากซะเองก็ได้นะต้องระมัดระวังด้วยนะคะแล้วก็มีไพ่อัศวินถ้วยเป็นดวงของการเดินทางที่ดีอาจจะมีเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้นนะคะเดินทางเกี่ยวกับงานไปเสนองานไปพรีเซนต์งานต่างๆก็จะได้รับผลตอบรับที่ดีเหมือนมีคนเอ็นดูเราเมตตาเราหยิบยื่นโอกาสที่ดีให้กับคุณนะคะหรืออาจจะเป็นข่าวดีเรื่องของการได้ออกรถคันใหม่มียานพาหนะคันใหม่เป็นของตัวคุณเองนะก็เป็น ดวงที่จะได้ทรัพย์สินชิ้นใหญ่นะทรัพย์สินมีค่าที่จะเป็นของของคุณนะคะหรือการเดินทางนั้นอาจจะนำพาคุณไปเจอคนดีๆไปเจอสังคมที่ทำให้คุณมีความสุขก็ได้นะคะอาจจะเจอคนถูกใจนะในระหว่างการเดินทางด้วยนะคะอาจจะเป็นคนไกล คนที่อยู่กันคนละจังหวัดคนละประเทศนะแต่ด้วยบุพเพสันนิวาสก็จะนำพาให้คุณสองคนมาเจอกันก็ได้นะคะอาจจะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเป็นมิตรภาพที่ดีนะที่มันจะเกิดขึ้นก็ได้นะคะไพ่ High Spring Trade ช่วงนี้นะชาวราศีกันจะมีลางสังหรณ์ที่แม่นยำนะเซนส์แรงนะคะเหมือนคุณสามารถประเมินสถานการณ์ต่างๆได้อย่างทะลุปุโป่งมากขึ้นรู้ว่าเหตุการณ์แบบนี้ควรทำอย่างไรควรที่จะแก้ไขปัญหาอย่างไรหรือคนคนนี้เราควรจะเข้าหาอย่างไรพูดอย่างไรซึ่งเซนส์เนี่ยหรือลางสังหรณ์มันก็ต้องมีเหตุและผลแล้วก็อาจจะมาจากประสบการณ์ที่คุณเจอนั่นแหละที่มันจะสอนคุณทำให้คุณ ระมัดระวังตัวมากขึ้นความสุขุมรอบคอบมากขึ้นนั่นแหละนะคะที่จะทำให้คุณสามารถแก้ไข เหตุการณ์แย่ๆให้มันพลิกกลับมาดีขึ้นได้นะคะและหากใครที่อาจจะเพิ่งผ่านเรื่องไม่ดีผ่านเรื่องของความเสียใจการสูญเสียต่างๆนะคะอาจจะอยู่ในช่วงของการเยียวยาจิตใจการรักษา ความรู้สึกของตัวคุณเองก็ได้นะก็เชื่อว่าเดี๋ยวมันจะผ่านไปได้มันจะเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่มันจะผ่านไปแล้วก็จะทำให้คุณแข็งแกร่งขึ้นเข้มแข็งมากขึ้นนะคะ มนุษย์เรามันก็มักจะมีเรื่องที่มันเหนือความคาดหมายมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแต่ทุกๆเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นมันจะสอนเราทำให้เราเข้มแข็งไม่ประมาทกับการใช้ชีวิตมากขึ้นก็ได้นะคะ ก็เป็นช่วงที่คุณสามารถจะ move on นะสามารถที่จะก้าวข้ามความรู้สึกแย่ความยากลำบากต่างๆไปได้นะคะสิ่งสำคัญก็คือจงให้โอกาสตัวเองในการเริ่มต้นใหม่นะเริ่มต้นกับสิ่งใหม่ที่มันจะดีกว่าสิ่งเก่าที่จบไปเสมอนะคะเนี่ยไพ่ซันนะก็จะการันตีถึง ชีวิตที่มีความสุข คุณจะกลับมาเบิกบาน กลับมามีชีวิตชีวา มีความหวังกับชีวิตมากขึ้นนะคะ เหมือนคุณได้ผ่านมรสุมร้าย ผ่านเรื่องแย่ๆมาได้ นับจากนี้ก็จะมีข่าวดี มีแต่ความโชคดีเกิดขึ้นมากมายนะคะ ก่อนหน้านี้อาจจะมีแต่เรื่องโชคร้ายนะ แต่นับจากนี้ความโชคดีก็จะเกิดขึ้นกับคุณ โชคดีเรื่องงาน โชคดีเรื่องของเงินด้วยนะคะ หวังเงินอะไรไว้นะ ก็จะได้เงินที่มันจะเข้ามาอย่างต่อเนื่อง จากการ ใช้ความรู้ความสามารถ มีคนเล็งเห็นในศักยภาพเล็งเห็นในความสามารถของคุณมากขึ้น อาจจะหยิบยื่นโอกาสดีๆในเรื่องของการสร้างอาชีพ การสร้างเงินให้กับคุณก็ได้ เหมือนมีใครสักคนหนึ่งที่เข้ามาให้โอกาสคุณ เข้ามาเหมือนชุบชีวิตเรา ทำให้เรากลับมา มีความหวังกลับมาสร้างเนื้อสร้างตัวได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ เหมือนคุณได้เจอทางสว่างของชีวิต ชีวิตจากที่มืดมนนะมืดแปดด้าน แต่เหมือนมีแสงสว่างเกิดขึ้นที่ปลายทางเสมอ ก็ขอเป็นนะกำลังใจให้กับนักสู้ชีวิตทุกๆครั้งนะคะนะเชื่อเลยว่ามันจะมีสิ่งดีๆ มีความโชคดีเกิดขึ้นกับตัวคุณอย่างแน่นอน ก็ขอให้มีความขยันหมั่นเพียร คิดดีทำดี พูดแต่สิ่งที่ดี ชีวิตก็มีแต่ความเจริญก้าวหน้าอย่างแน่นอน ก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่อง Kanda Payakorn ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้ เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วย สุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญพบเจอสิ่งดีๆในชีวิต มีโชคลาภเงินทองไหลมาเทมา สุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงปังตลอดไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ